สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Have a Nice Death นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปต่อด่านที่ 3 ดีกว่า และด่านที่ 3 นั้นจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่า มีเหมือนเดิมก็คือ อันนี้เป็น ฝ่ายผลิตยาอาจจะเน้นในส่วนของคำสาปสีเขียวคือเวทมนต์กับอันนี้แบบป่วยแผนกที่แบบเหมือนโรคภัยอะไรต่างๆเนาะอัปเกรด ความสาปสีแดงป่ะแน่นอนทุกคนก็จะรู้แล้วล่ะเรื่องสีแดง สายกายภาพเลือกสีแดงดีกว่า บอกเลยนะ ด่านนี้เนี่ย จะมีความยากนิดนึง แต่ถามว่าทำไมไม่เลือกด่านอื่นหรอ จริงๆอ่ะเดี๋ยวด่านอื่นเนี่ยเลือกได้ ถ้ามีเวลานะ เดี๋ยวเราลองไปดูก่อน ลองดูพวกนี้ให้เห็นภาพรวมๆก่อน แต่ถ้าทำทุกด่านได้จะทำนะ เอาเลยเอ้ยไอเราเจ้าตัวเนี้ยไอเจ้าตัวคุณหมอเนี่ย คุณหมอมันจะรัศมีกว้างมาก ยังไงตีเข้าไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เฮ้ยข้างล่างนี่ครับไอ้เฮ้ยใครปาลูกน้องมาไม่เนี่ยตีไปตีไปอย่างนั้นเนี่ย วิ แล้วตีอย่างนั้นโอเค ขึ้นมาขึ้นมาด้านบน ยังจะปามาอีกยังอีกยังปาไม่หยุดไม่หย่อนไอ้ยังไงยังไงโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ดีนะแดชทัน เฮ้ยได้คำสาปรีโลรีแล้ว มี4อันแล้วนะคือถ้าเห็น option ไม่ดีอ่ะคุณก็สามารถแบบเปลี่ยนได้นี่ไงตีไป มอนดูไม่ดุนะแต่ไอตัวเนี้ยระวังนิดนึงมันจะระเบิด ระเบิดแรงมากบอกเลยว่าแรงสุดๆนี่เนี่ยตีไปอย่างนั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไหนไปไหนละครับเฮ้ยคุณหมอคุณหมออย่าเพิ่งฟาดคุณหมอใจเย็นนี่เนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยนี่คุณหมอให้ทองคำมาแล้ว เฮ้ยเอ้ย แล้วมาอย่างนั้นละฟาดเจ้ายาสีดำนี่ เฮ้ยได้อนิมาอีกแล้วเหรอ แต่ตอนนี้มันเป็นสีทอง ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะพออัดอะทำไมผ่านง่ายไอตอนไม่อัดนะบอกตรงตายแต่ด่านที่2แล้วอะด้านขวานี่เนี่ยตีไว้ตีไว้อย่างนั้นอุ้ยเฮ้ยเอ้ยอะ ลงมาข้างล่าง เฮ้ยอันนี้เป็นเจ้าควันตัวเนี้ยมันสามารถตีดีดขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะมันช่วยเราได้แล้วก็ลงมาต่อเฮ้ย ยังไงครับยังไงระเบิดเหรอหนีก่อน เรื่องอะไรจะโดนเราไม่โดนไม่โดน ลงมาข้างล่างตรงนี้ลิฟต์ พาเราไปที่ไหนเอ่ย อันเนี้ยเป็น vault เนี่ยเหมือนมันจะสุ่มของทั่วๆไปแต่ส่วน clock ก็คือจะเป็นพวก skill ที่เดี๋ยวเราจะได้ว่าแบบจะได้ skill อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ ตัวทางกายภาพหรือเป็นเวทมนต์เองเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไม่ค่อยได้มาตรงนี้เท่าไหร่ไง แต่ถ้าเกิด เราเล่นไปแล้วมาแล้วรู้ว่า option ไหนที่เหมาะกับเราอะเลือกอันนั้นจะดีกว่า โอ๊ยอ่ะเจอเจ้านี้เหรอนี่เนี่ยฟาดเขาให้ ชวบ เฮ้ย เกมมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่เพลงมันแบบชวนคนหัวลุกมากเลยนี่ไงยิงเข้าไปโอ๊ยเอาเดี๋ยวเต็มนั่นไงคุณหมอวาร์ปมาโดดไม่ฟาดเข้าไปไม่ได้ใช้แล้วเติมเลือด เฮ้ยเอ้ย อันนี้ได้ฟรียังไงครับยังไงอย่าเพิ่งยิงมาอย่าไอตัวนี้มันจะปล่อยคลื่นหมอกสีแดงๆด้วยเอ้ยระเบิด โอ้ my god เฮ้ยคุณหมออย่าเพิ่งตีคุณหมอมาจากไหนเนี่ยไม่เห็นคุณหมอนี่เนี่ย ยังไงครับนี่ตีจากระยะไกลแล้วกันเฮ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยระเบิดเหรอนี่เนี่ยตีให้นี่ขึ้นมาด้านบนชูบยังไงครับ แล้วก็ยิง skill ไป ยังไงแหละฟาดลงมาฟาดลงมาอีกนี่ อย่าคิดว่าทำอะไรไม่ได้สิคุณหมอมาอีกแล้วเหรอ คุณหมอฟาดเหรอนี่ยังไง คุณหมอฟาดแรงมาก โอเค เราไปกันต่ออีกนิดนึง อันนี้จะเป็นยาสีขาวกับสีทอง นี่จะเป็นเจ้าตัวหอกนั่นเอง ซึ่งขึ้นอยู่กับว่า เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเราใช้ดาบเหมือนเดิมเนี่ยดีแล้วไปเดี๋ยวไปลิฟต์ต่อ ลิฟต์ตรงนี้ นี่ HR Office ไป DC เพราะว่าเราจะเอาคำสาปไง ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ก็อาจจะบอกว่าพี่ทำไมไม่ดูไม่ยากเลยเอาจริงๆป่ะ ตอนเล่นแรกๆอ่ะ ยากมาก ยากจนแบบไอ้ด่านแรกยังไม่ผ่านเลยอ่ะนี่ตีไว้ แต่ตอนเนี้ยสบายๆแล้ว อันนี้เราก็จะได้ max mana ชั่วคราว ประมาณ100แล้วก็ลงมาข้างล่างจะระเบิดเหรอ นะจะระเบิดขี้โมโหเหรอเราอ่ะหัวร้อนเหรอหัวร้อนเหรอ ถ้าหัวร้อนก็ต้องเจออะไรแบบนี้สินี่เน่หัวร้อนคุณหมออย่าเพิ่งพลาดคุณหมอใจเย็นโอ้คุณหมอ2ตัวเลย คุณหมอมาแล้ว เอ๊ะ มีคุณหมอ2ตัวเนี่ยคุณหมอนี่ หลบก่อนหลบก่อน ข้างล่างหัวร้อนอีกแล้วเหรอเราเนี่ยหัวร้อนเจ้าตัวหัวร้อนนี่เนี่ยติดไป นะครับ เฮ้ย เจอคุณหมอแล้ว คุณหมออย่าเพิ่งฟาด ยังไงคุณหมอไปไหนคุณหมออยู่นี่นี่เนี่ย เฮ้ย นี่คุณหมอจะเพิ่งหนีไปไหน นี่เน่ ยังไงดีเจอเจ้าหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนหรอหัวร้อนหรอ ยังไงครับคุณหมอ2ตัวเลยเฮ้ยตีไปตีไป ยังไงนี่นี่ไง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเต็มๆ เลือดโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอ๊ยเสียเลือดเยอะนี่แน่ ยังไงดีปิง แล้วก็ใช้ตัว Anima ช่วยได้เช่นกัน นี่คุณ HR มาแล้ว อ๋อ โอ้โห อันนี้ขึ้นอยู่ว่าอยากจะเลือกอันไหน อันเนี้ยจะโจมตีแรงขึ้น 35% แต่ว่าเราจะได้รับ damage จากศัตรูเนี่ยมา 50% หรือว่าครึ่งหนึ่ง หรือถ้าติด critical คืออันนี้ไม่ใช่เชิงติด critical ถ้าศัตรูติด stun เมื่อไหร่อ่ะจะติด critical 100% เอาอันนี้แล้วกัน เอานี้ดีกว่า ไม่มั่นใจ บอกตรงว่าไม่ค่อยมั่นใจกับการรับ damage เท่าไหร่เมื่อกี้ก็คือโดนไปจังหนับให้ มีอยู่ 2 อันทุกคนให้เลือก อันนี้เป็น option ที่ยากสำหรับเรามากเลย จะไปเอาคำสาปหรือจะเอา Prismium ถ้าคนที่เป็นสายพวกอัพ พวกอาวุธ หรือว่าอัพเวทมนต์นะ ไปเนี้ยจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดจะไปเล่นสามสาปไปด้านบน เดี๋ยวเราพาดูกันว่าบอสเป็นยังไงบ้าง เอ้ยฉันมาแล้ว มีใครอยู่ไหม เงียบๆแบบนี้ เอ้ยเอ้ยเจ้าตัวหัวร้อนโอ้โห ขึ้นไปปุ๊บ มันง้างไอ้นี่รอเลย โอ้ รุนแรงมาก นี่ อ่ะ เก็บเข้าไป ชวบ ดึง ขึ้นมาด้านบน มีอะไรไหม ในนี้เราจะไปเจอบอส บอสตัวนี้นั้นจะคือ ยุง ยุงตัวนี้ถามว่าง่ายไหม ง่าย ง่ายอยู่นะ แล้วก็ตีไป เอ้ย โอ้ไม่น่าพูดว่าง่ายเลย เฮ้ย ติดสตาร์แล้ว นี่แน่ ตีไป แล้วก็ ตรงนี้ให้ดูตรงแสงมานิดนึง แล้วนี่แน่ ประมาณ3ทีได้ โอเค เฮ้ย ตีเข้าไปเฮ้ย มันจะจิ้ม มันจะดูดเลือดเราอย่างนี้ เราก็ต้องหลบเขาให้ตีเข้าไปโอ๊ย โดนเต็มๆ หลบ เฮ้ย นี่ ฮึบ แล้วก็ตีขึ้นอย่างนั้น เอ้ย อย่างนั้นแหละ เรียบร้อย เป็นอย่างไรกันบ้าง อ่ะ โอเค เฮ้ย ได้อนิมามาเพิ่มอีกแล้ว อ่ะ ก็เติมเลือดเข้าไป ดูซิว่าจะได้คำสาปอะไรบ้าง คำสาปนี้ ว้าว โอ้ คิดไม่ยากเลย นี่ เอานี้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปที่ออฟฟิศถัดไปดีกว่า นี่ เอาเลือดมา Max HP ไม่ได้มานานแล้วนะ ขึ้นมาตรงนี้กันนิดนึง ชึบ เรามาตรงนี้ แวบตบเขาให้ โอเค เราเจอเจ้าด่านนี้แล้วเหรอ นี่แน่ เฮ้ย หัวร้อนเหรอ เจ้าหัวร้อน นี่ ตีเข้าไปให้ ยังไงดี นี่ นี่แน่ เฮ้ย ปล่อยเหรอ ปล่อยลูกเหรอ ยังไง ปล่อยคลื่น จะกัด ยาจะกัด แล้วหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ นี่ เฮ้ย นี่ได้เลือดฟรีๆ อันนี้ยังไม่ใช่ของด่านนะ เป็นสุ่ม skill มา เอ้ย สุ่ม option มาไม่ผิด คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอใจเย็น คุณหมอใจเย็นนะ ไอ้น่ะ โอเค แล้วก็ปุ๊บอย่างนั้น นี่ ขึ้นมาด้านบน ดึง เฮ้ย คุณหมอ พุทหมอลงมาเลย แล้วก็ได้อนิมาอาเติมอีกนิดนึงเฮ้ย นี่เน่ ปุ๊บ ปุ๊บอย่างนั้น นี่ยังไง ระเบิด ไม่ธรรมดาบอกแล้ว ลงมาข้างล่างก่อนชงแวบชงแวบ ชงแวบ เฮ้ยนี่เน่ ดึง ดึงนี่อันเนี้ยเลือดของด่านนี้จริงๆแล้วก็ไปกันต่ออีกนิดนึง เป็นร้านค้าหรือห้องควบคุมก็ไปได้เราไปห้องควบคุมดีกว่า เอาละตอนนี้เรามาถึงห้องควบคุมแล้วนี่เราจะมีอะไรให้ดูนิดนึงคือถ้าเอา Prism มาได้เนี่ยพรีเมียมมาได้เนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้เช่นกันขึ้นอยู่กับว่าเรา จะเลือกอะไรเราขอเลือกตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าใช้ skill เนี้ยค่อนข้างบ่อย แล้วก็มาตรงนี้นิดนึงปิ้งโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบอสประจำด่านนี้นั่นคืออะไร spoil เล็กๆนะที่เห็นดวงตานะใช่ปะเป็นดวงตาคล้ายปู เอาละ นี่เราก็มาถึงแล้ว นี่เรามาดูกัน เฮ้ยเจ้าปู ถ้าเจ้าทำงานแล้วหัวร้อนแบบนี้เจ้าควรต้องพักนะ เอนเซลนั่นคือราชาหัวหน้า แล้วทำไมท่านถึงต่อต้านโปรเจกต์นี้เอาล่ะคิดว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่นี่หรอไอเดียนั้นน่ะมันจะทำให้เป็นไอเดียที่ ทุกคนจะเจอปัญหานะใช่ไหม ยังไงอุ๊ยต้องระวังนิดนึง โอเค ยังไงตีเข้าไปโอ๊ยหลบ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 อย่างนั้นนี่มันจะปล่อยลูกมาเฮ้ยหลบนิดนึงโอเค เฮ้ยไอ้ยา เอาเข้าไป เฮ้ยนี่เนี่ยฟาดเขาให้ ยังไงปล่อยอีกแล้วเหรอปล่อยลูกเหรอ critical สิ critical สิ critical สิเฮ้ยหลบ ยังไงดีใครปล่อยลูกอีกแล้วเหรอยังไงครับถ้าปล่อยลูกมาเฮ้ย อันนี้ต้องระวังนิดนึง โอเค เฮ้ยอยากเฮ้ยอีเนี่ยมันจะสองทีโอ้ ไงครับเฮ้ยสองที สองทีหรือเปล่า เอาละ ยังไงดี ทางไหน ปล่อยลูกอีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยโอ้โหโดนเต็มๆเฮ้ย ยังไงครับ ยังไงเฮ้ยเฮ้ย อย่าด่าไม่โดนหรอกปล่อยลูกเหรอปล่อยลูกใช่ไหมได้ไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยเฮ้ยอะปล่อย skill อุ้ยอุ้ยโดนเต็มๆเนี่ย skill มันแรงมาก เมื่อกี้จะน็อกไปรอบนึงทำไมนะทำไมต้องมารบกวนข้าตลอดทั้งที่ข้ากำลังตามหาแรงบันดาลใจงานของฉันคือกำจัดคนที่เป็นตัวถ่วงนะจำเอาไว้ให้ดีใครที่เป็นตัวถ่วงหรือทำงานที่เอาแต่ประโยชน์ตัวเอง แกจะต้องถูกกำจัด เราไปทำงานซะ นี่ได้มาอีกแล้วปิ้ง เอามาดูกันว่าคำสาปเป็นไงบ้างนี่คำสาปนี้ดีเหลือเกินก็เอาสิ <laughs> ฮ่าฮ่า ปะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรปะเราขึ้นลิฟต์ไป ด่านต่อไปและจะบอกกับทุกคนว่า ทุกคนจะรู้แล้วล่ะว่าจะยังไงต่อ เราจะบอกว่าทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าแบบ part หน้าจะเจออะไรบ้างและบอกเลยว่า part หน้าเป็นด่านที่สนุกเอาเรื่องเหมือนกันนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ